วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรถครอบครัวยุคใหม่ที่หน้าตาโหดดุดันแต่ยังประหยัดและดูแลง่ายเหมือนเดิม นี่คือ 2026 Honda Wave Street X รถคลาส 110-125 cc ที่ Honda ปรับโฉมให้สายสตรีทสายแต่งสายใช้งานจริงทุกวันต้องหันมามอง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Car Culture TV ถ้าชอบคอนเทนต์รีวิวรถแบบจัดเต็ม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วไปดูของจริงกันเลยครับ อันดับแรกมาดูเรื่องดีไซน์กันก่อน 2026 Honda Wave Street X มาในสไตล์สตรีทสปอร์ตเต็มตัวชุดแฟริงด้านหน้ามีเส้นสายคมชัด ไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ daylight ที่ให้ลุคพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นเวฟเดิมๆเยอะมากด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายเหลี่ยมคม ให้ feel คล้ายๆ naked bike ขนาดเล็กเหมาะทั้งวัยรุ่นไปเรียนไปทำงานหรือคนทำงานที่อยากได้รถใช้งานแต่ยังดูเท่ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วพร้อมยางหน้าหลังไซส์กว้างกว่ารุ่นมาตรฐาน ยืนพื้นได้แน่นๆ เวลาเลี้ยวหรือเบรกกระทันหันก็มั่นใจมากขึ้น ต่อมาดูเรื่องเครื่องยนต์และสมรรถนะกันบ้าง Honda Wave Street X ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์หัวฉีด TGM-FI ขนาดประมาณ 110-125 cc แบบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศจุดเด่นคือความลื่นและประหยัดน้ำมันยังอยู่ครบ แต่การตอบสนองช่วงออกตัวและเร่งแซงดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน รอบต้นดึงติดมือรอบกลางไหลเนียนๆเหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องเร่งเบรกบ่อยๆ ถ้าใช้วิ่งทำงานเดลิเวอรีวิ่งในตลาดหรือขึ้นลงสะพานบ่อยๆ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก เรื่องความเร็วปลายถ้าขี่เดี่ยวๆน้ำหนักตัวคนขี่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วจริงสามารถไหลได้ราวๆ 100-110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบไม่เค้นจนเกินไป แม้จะไม่ใช่รถสายซิ่งเต็มตัวแต่สำหรับการใช้งานจริงทั้งในเมืองและออกนอกเมืองระยะใกล้ ถือว่าเหลือเฟือระบบเกียร์ยังเป็นแบบโรตารี่ 4 สปีดเข้าเกียร์นุ่มชัดคลิกง่ายใครที่เคยใช้เวฟมาก่อนจะปรับตัวได้ทันที เรื่องช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นสวิงอาร์มคู่ปรับพอ preload ได้ตอบสนองได้ดีขึ้นจากการเซตใหม่ให้เข้ากับล้อและยางขนาดใหญ่ขึ้น วิ่งผ่านเนินลูกระนาดหรือหลุมบ่อในเมืองยังเอาอยู่ ไม่เด้งจนเกินไปและไม่ยวบจนรู้สึกไม่มั่นคง ด้านเบรกให้ดิสเบรกหน้าพร้อมคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยว ส่วนด้านหลังมีให้เลือกทั้งดรัมเบรกและดิสเบรกในรุ่นท็อป ใครเน้นความมั่นใจเวลาขี่เร็วๆแนะนำเล่นรุ่นดิสหน้าหลังจะเอาอยู่มากกว่า ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับคนใช้จริงคือความประหยัดน้ำมันและค่าดูแลรักษา Honda เคลมอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 60-65 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่และสภาพจราจร ถังน้ำมันประมาณ 4 ลิตรเติมเต็มถังครั้งหนึ่งวิ่งได้สบายๆหลายวันถ้าใช้ในเมืองส่วนค่าเซอร์วิสก็ยังอยู่ในเรทเวฟทั่วไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะอะไหล่มีเพียบหาได้ง่ายทุกร้าน มาถึงเรื่องราคากันบ้าง 2026 Honda Wave Street X ถูกวางให้เป็นรุ่นแต่งสปอร์ตจากโรงงาน ราคาจึงจะสูงกว่ารุ่นเวฟมาตรฐานเล็กน้อย โดยภาพรวมแล้วราคาน่าจะอยู่ในโซนที่เอื้อมถึงสำหรับคนทำงานและนักเรียนที่อยากได้รถเท่ๆ ไม่ต้องไปแต่งเยอะจากร้านข้างนอก จ่ายเพิ่มจากรุ่นธรรมดาแต่ได้ล้อแม็กยางใหญ่ชุดสีพิเศษและดีไซน์สตรีทแบบจบจากศูนย์ สรุปถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานที่ขี่ทุกวันได้จริง ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายแต่อยากได้หน้าตาดุดันสไตล์สตรีทไม่แก่ไม่เชย 2026 Honda Wave Street X เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเหมาะทั้งคนเริ่มใช้รถคันแรกเด็กเรียนมหาลัยคนทำงานเดลิเวอรีหรือใครก็ตามที่อยากได้เวฟที่ไม่ธรรมดาแบบเดิมๆ ถ้าชอบรีวิวนี้ของ Car Culture TV อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ทั้งรถเล็กรถใหญ่รถสปอร์ตและสกูตเตอร์จากทุกค่ายแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับไทยแลนด์